สายลมเย็นพัดผ่านใบหน้าของผมขณะที่ผมหยุดยืนอยู่ริมตลิ่งแสงจันทร์สะท้อนบนผิวน้ำสีดำสนิทเงาสะท้อนไหวระริกเหมือนดวงตาที่จ้องมองกลับมา เสียงแมลงกลางคืนกรีดร้องแผ่วเบาผสมกับเสียงน้ำไหลเอื่อยผมกระชับมือแน่นรอบสิ่งที่อยู่ในอ้อมแขนร่างของเธอหนักเย็นไร้ชีวิต ขาของผมสั่นเล็กน้อยแต่หัวใจเต้นหนักแน่นทำสิไม่มีใครเห็นไม่มีใครรู้เสียงในหัวกระซิบ นิ้วของผมขยับเล็กน้อยลมหายใจติดขัดกลิ่นสนิมจากเลือดแห้งยังติดปลายนิ้วสะโพกของเธอแนบชิดกับสีข้างของผมร่างกายที่ครั้งหนึ่งเคยกอดปลอบโยนกลับรู้สึกเหมือนก้อนหินไร้ชีวิต น้ำในแม่น้ำไหลแรงกว่าที่คิดผมก้าวไปข้างหน้าร่างในอ้อมแขนขยับตามเหมือนตุ๊กตาผ้าที่ถูกโยน แค่ปล่อยมือ ผมหลับตาสูดลมหายใจเข้าลึกริมฝีปากแห้งผากน้ำลายเหนียวติดคอ แล้ว เสียงของอะไรบางอย่างดังขึ้นจากข้างหลัง เสียงของอะไรบางอย่างดังขึ้นจากข้างหลังแผ่วเบาแต่ชัดเจนเกินกว่าจะเป็นแค่จินตนาการ อย่าทำแบบนั้น ลมหายใจของผมหยุดชะงักเสียงนั้นแหบพร่าคล้ายเสียงของเธอเสียงของแม่ มือผมที่กำร่างแน่นพลันอ่อนแรงดวงตาเบิกกว้างสัมผัสของผิวหนังเย็นชืดในอ้อมแขนกลับรู้สึกเหมือนกำลังขยับไหว ร่างของแม่ กระตุก ผมผงะถอยหลังไปครึ่งก้าวนิ้วเย็นเฉียบของเธอแต่ลงบนต้นแขนผมอย่างแผ่วเบาเหมือนจงใจ มันเป็นไปไม่ได้ผมแน่ใจว่าเธอไม่มีชีวิตแล้ว น้ำเสียงของเธอเอ่ยซ้ำอย่าทำแบบนั้นลูก เสียงแผ่วเบานั้นแทรกผ่านเสียงลมเสียงแม่น้ำเสียงหัวใจของผมที่เต้นกระหน่ำอยู่ในอก เธอขยับอีกครั้งคราวนี้ศีรษะที่เคยพิงกับอกผมเชิดขึ้นเล็กน้อยเปลือกตาที่ปิดสนิทเริ่มเผยออก ผมอยากกรีดร้องแต่เสียงกลับติดอยู่ในลำคอ ดวงตาของเธอเปิดออกแล้ว ขาวโพลนไม่มีม่านตาไม่มีแววแห่งชีวิต มือของเธอจับแขนผมแน่นขึ้น ก่อนที่ริมฝีปากของเธอจะแย้มออกกระซิบคำบางอย่างเสียงนั้นเย็นเยียบเหมือนสายลมที่พัดผ่านกลางดึก ลูกจำได้ไหม เสียงนั้นเย็นเยียบลึกลงไปถึงกระดูกสันหลังผมอยากจะขยับตัวหนีแต่เหมือนมีแรงมหาศาลกดตรึงไว้ มือของเธอเย็นเฉียบราวกับถูกแช่ในน้ำแข็งมานานเกินไปนิ้วของแม่บีบแน่นขึ้นผิวของเธอซีดขาวจนเห็นเส้นเลือดสีคล้ำไหลเวียนอยู่ใต้ผิวหนัง ผมกลืนน้ำลายหัวใจกระหน่ำเต้นจนรู้สึกเหมือนมันจะทะลุออกมาจากอก จำอะไรผมพยายามพูดออกมาแต่เสียงของตัวเองแผ่วจนแทบไม่ได้ยิน ริมฝีปากของแม่ค่อยๆยิ้มยิ้มกว้างเกินธรรมชาติ วันที่แม่ตกน้ำ สมองของผมเต้นตุบราวกับความทรงจำบางอย่างพยายามพุ่งกลับมาแต่มีบางสิ่งขวางเอาไว้ความรู้สึกแปลกๆแทรกซึมเข้ามาในร่างกายเหมือนหมอกหนา วันที่ลูกโยนแม่ลงแม่น้ำ เสียงนั้นดังชัดเจนในหูผมสะดุ้งเฮือกร่างกายเหมือนจะทรุดลงกับพื้นนิ้วมือของเธอเริ่มจิกลงไปในผิวของผมความเย็นแทรกเข้าไปในกระดูกผมพยายามสะบัดมือออกแต่เธอไม่ยอมปล่อย ดวงตาขาวโพลนของเธอจับจ้องมาที่ผมไม่มีอารมณ์ไม่มีความโกรธไม่มีความเจ็บปวดแต่กลับมีบางสิ่งที่น่ากลัวกว่านั้น แม่ผมเสียงสั่นมันไม่จริงผมไม่เคย แม่เอียงคอเล็กน้อยก่อนจะเอ่ยเสียงแผ่วเบา งั้นลูกจะจำได้เองอีกไม่นาน แล้วทันใดนั้น มือของเธอกระชากแขนของผมอย่างแรงผมเสียหลักร่างทั้งร่างเซไปข้างหน้า ขอบตลิ่งหายไปใต้เท้าผมรู้สึกเหมือนตัวเองถูกดึงลงไปในความมืด น้ำเย็นจัดกระแทกเข้าเต็มร่าง เสียงกระเพื่อมของสายน้ำดังอื้ออึงในหูผมพยายามตะเกียกตะกายขึ้นสู่ผิวน้ำ แต่เหมือนมีมือมากมายจับร่างของผมเอาไว้ มือเย็นๆมือซีดขาว มือของแม่ แล้วเสียงกระซิบแผ่วเบาก็ดังขึ้นใต้น้ำ ลูกจำได้หรือยัง เสียงกระซิบของแม่ดังอื้ออึงในน้ำล้อมรอบผมจากทุกทิศทาง จำได้หรือยัง ผมพยายามกลั้นหายใจแต่ความเย็นจัดของน้ำบีบแน่นเข้าที่ปอดทุกอนูในร่างกายสั่นสะท้านเสียงหัวใจเต้นช้าลงร่างกายเริ่มหนักขึ้น มือที่มองไม่เห็นยังคงจับร่างของผมไว้แน่นไม่ให้ขยับขึ้นสู่ผิวน้ำ ม่านหมอกแห่งความทรงจำค่อยๆเปิดออกภาพบางอย่างพุ่งเข้ามาในหัว คืนหนึ่งในอดีต ผมยืนอยู่ริมแม่น้ำแห่งนี้แม่กำลังคุกเข่าตรงหน้าดวงตาเต็มไปด้วยความหวาดกลัวเธอกุมมือผมแน่นน้ำตานองใบหน้า อย่าทำแบบนี้ลูกอย่า เสียงสะอื้นของแม่สะท้อนอยู่ในหัว ผมเป็นคนยกมือขึ้นผลักเธอลงไปเองกับมือ เสียงกรีดร้องของเธอดังก้องในสมองร่างของแม่หายไปในความมืดผิวน้ำกระเพื่อมแรงก่อนที่ทุกอย่างจะกลับสู่ความเงียบ ผมหายใจแรงปอดเริ่มเผาไหม้จากการกลั้นหายใจนานเกินไป มันเป็นเรื่องจริง ผมเป็นคนฆ่าแม่เอง ทันใดนั้นมือที่จับร่างผมไว้เริ่มดึงลงไปลึกกว่าเดิมผมดิ้นสุดแรงเกิดแต่เหมือนพลังของแม่กำลังกลืนกินทุกสิ่ง เงาของเธอค่อยๆปรากฏขึ้นในน้ำขาวโพลนผมยาวสยายไหวไปตามกระแสน้ำ ใบหน้าของแม่ขยับเข้ามาใกล้ดวงตาที่ไร้ม่านตาจ้องตรงมาไม่กระพริบ ริมฝีปากของเธอขยับ ตอนนี้ลูกเข้าใจหรือยังว่าความรู้สึกของแม่เป็นยังไง แล้วเธอก็อ้าปากผมมองเห็นบางอย่างในลำคอของเธอ เงาดำมืดลึกลงไปไม่มีที่สิ้นสุด ผมอยากกรีดร้องแต่ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมามีเพียงฟองอากาศสุดท้ายที่ลอยขึ้นสู่ผิวน้ำ แล้วโลกก็ดับวูบลงในเงามืด โลกดับวูบลงแต่ผมยังคงรับรู้ทุกอย่าง ร่างของผมจมดิ่งลึกลงไปในแม่น้ำความเย็นแทรกซึมเข้าไปถึงกระดูกกลิ่นสนิมของน้ำเก่าแก่ท่วมปอดความเงียบอันน่ากลัวกลืนกินทุกสิ่ง แต่แม่แม่ยังอยู่ตรงนั้น เธอลอยอยู่ตรงหน้าดวงตาขาวโพลนจับจ้องมาที่ผมใบหน้าของเธอซีดเผือดแต่รอยยิ้มกลับกว้างขึ้นเรื่อยๆ ริมฝีปากของแม่ขยับอีกครั้งเสียงกระซิบดังขึ้นรอบตัวราวกับเสียงมาจากทุกทิศทางในน้ำ ถึงเวลาของลูกแล้ว ทันใดนั้นมือเย็นเฉียบของแม่คว้าข้อมือผมบีบแน่นจนกระดูกแทบแตกก่อนจะออกแรงดึงร่างของผมลึกลงไปอีก แรงกดมหาศาลบีบอัดร่างผมความมืดขยายกว้างออกไม่มีที่สิ้นสุดผมพยายามดิ้นรนปากอ้ากว้างหวังจะร้องขอชีวิตแต่น้ำก็ไหลทะลักเข้าไปในลำคอ ปอดของผมไม่เป็นไฟความทรมานถาโถมเข้ามาจนแทบรับไม่ไหว เสียงของแม่ยังคงดังแผ่วเบา ตอนนั้นแม่ก็รู้สึกแบบนี้ ดวงตาของเธอจ้องทะลุเข้าไปในวิญญาณของผมภาพในอดีตไหลทะลักเข้ามาอีกครั้ง คืนที่ผมผลักแม่ลงน้ำ เสียงของเธอกรีดร้องในขณะที่ร่างจมหายไป มือของเธอเคยพยายามไขว่คว้าอากาศเหมือนที่ผมกำลังทำอยู่ตอนนี้ ผมหยุดดิ้นรน น้ำแข็งเย็นแล่นผ่านกระดูกสันหลัง นี่คือการลงโทษใช่ไหม แม่ไม่ต้องการให้ผมมีชีวิตอยู่อีกต่อไป เธอจะลากผมไปสู่จุดจบของเธอ รอยยิ้มของเธอแปรเปลี่ยนเป็นบางสิ่งที่น่าสะพรึงกลัวยิ่งกว่าเดิม แล้วเธอก็กระชากผมลงไป ลึกกว่าเดิม สู่ความมืดที่ไม่มีที่สิ้นสุด ผมถูกกระชากลงไปลึกขึ้นลึกขึ้นความมืดรอบตัวหนักอึ้งเหมือนโคลนเหนียวที่ดูดกลืนทุกสิ่งหูของผมอื้ออึงด้วยเสียงน้ำที่บีบอัดรอบศีรษะ แต่แล้ว ผมก็หยุดจม แรงกดที่ดึงร่างผมหายไปในพริบตาความเย็นเยือกรอบตัวแปรเปลี่ยนเป็นความเงียบงัน ผมลืมตาขึ้นและพบว่าตัวเองไม่ได้อยู่ในแม่น้ำอีกต่อไป ผมลอยอยู่กลางความมืดเหมือนถูกแขวนอยู่ในอากาศเสียงน้ำไหลหายไปเหลือเพียงความว่างเปล่าผมหายใจได้แต่ผมยังรู้สึกถึงความเปียกชื้นบนผิวหนัง จากนั้นเสียงฝีเท้าก็ดังขึ้น ตึกตึกตึก ผมหันขวับไปตามเสียงแต่รอบตัวมีเพียงความมืด เสียงฝีเท้าใกล้เข้ามาเรื่อยๆช้าๆหนักแน่นราวกับมีบางสิ่งกำลังเดินมาหาผม ผมพยายามขยับตัวแต่ร่างกลับแข็งเป็นหิน แล้วผมก็เห็นเธอ แม่ยืนอยู่ตรงหน้า เธอไม่ลอยเหมือนก่อนหน้านี้แล้วเธอยืนอยู่บนบางสิ่งที่ผมมองไม่เห็นเธอสวมเสื้อผ้าเดิมที่เปียกชุ่มจากวันนั้นผมของเธอแนบติดกับใบหน้าซีดขาว เธอมองผมด้วยดวงตาขาวโพลน ริมฝีปากของเธอค่อยๆแย้มออก ตื่นเถอะถึงเวลาของลูกแล้ว แล้วโลกทั้งใบก็สั่นสะเทือน เสียงกรีดร้องดังขึ้นรอบตัว เสียงของใครบางคน เสียงของผมเอง แล้วร่างของผมก็ร่วงลง ร่างของผมร่วงลงดิ่งลงไปในความมืดที่ไร้จุดสิ้นสุดลมหายใจติดขัดความหนาวเย็นกัดกินผิวหนังเสียงกรีดร้องยังคงดังก้องแต่ฟังดูบิดเบี้ยวราวกับเสียงของผมเองกำลังสะท้อนมาจากที่ไกลแสนไกล ผมกระแทกพื้นอย่างแรงร่างกายกระตุกเหมือนถูกเหวี่ยงลงมาจากที่สูง แต่พื้นมันไม่ใช่พื้นดินไม่ใช่น้ำไม่ใช่อากาศมันเป็นสิ่งที่อธิบายไม่ได้เหมือนกำลังจมลงไปในเงามืดที่ยังมีชีวิต หัวใจของผมเต้นรัว แล้วผมก็ได้ยินเสียงบางอย่าง เสียงกระซิบที่แผ่วเบาแต่แทรกซึมเข้าไปในสมอง ลูกรู้สึกหรือยัง เสียงของแม่ ผมหอบหายใจหันขวับไปมองรอบตัว ตอนนี้ผมไม่ได้อยู่ในแม่น้ำแล้วแต่กำลังยืนอยู่ในบ้านหลังเก่าบ้านที่เคยอยู่กับแม่เมื่อตอนเด็ก ทุกอย่างดูเหมือนเดิมแต่ไม่ใช่ สีของกำแพงจืดจางเกินไปเฟอร์นิเจอร์บิดเบี้ยวราวกับเป็นภาพลวงตาที่สั่นไหวไม่มีเสียงไม่มีลมไม่มีอะไรเลย แม่ยืนอยู่ตรงนั้นกลางห้องนั่งเล่นร่างของเธอซีดขาวยิ่งกว่าเดิมริมฝีปากแห้งแตกแต่รอยยิ้มของเธอยังคงอยู่ เธอชี้ไปที่บางสิ่ง ผมหันไปมองแล้วหัวใจก็แทบหยุดเต้น มีบางอย่างนั่งอยู่บนเก้าอี้ตัวเก่า ร่างเล็กๆนั่งนิ่งหันหลังให้ผมผมสีดำยาวปรกหน้าผอมแห้งจนเห็นกระดูก ผมรู้สึกถึงบางอย่างที่ไม่ถูกต้องมันไม่ใช่คน แม่เอียงศีรษะเล็กน้อยก่อนจะกระซิบ เธอรอลูกมานานแล้ว ร่างนั้นค่อยๆขยับ ผมหายใจติดขัดถอยหลังไปหนึ่งก้าวแล้วมันก็หันหน้ามาหาผม ร่างนั้นค่อยๆหันหน้ามาหาผมช้าเสียงเสียดสีของกระดูกดังแผ่วเบาท่ามกลางความเงียบงันที่เย็นเยียบผมไม่รู้ว่าทำไมแต่ทุกเส้นประสาทในร่างกายกำลังเตือนให้ผมวิ่งหนีออกไปให้เร็วที่สุด แล้วผมก็เห็นใบหน้าของมัน มันคือผมเอง ใบหน้าซีดเซียวของเด็กชายอายุไม่เกิน10 ปีจ้องมองผมด้วยดวงตาขาวโพลนเหมือนของแม่รอยยิ้มของมันกว้างเกินธรรมชาติแก้มตอบลึกเผยให้เห็นฟันที่แตกร้าวมันขยับริมฝีปากแล้วเปล่งเสียงแผ่วเบาจำได้หรือยัง ผมสะดุ้งถอยหลังร่างสั่นสะท้านด้วยความกลัวผมหายใจหอบลมหายใจของตัวเองดังชัดเจนราวกับอยู่ในห้องที่ไม่มีเสียงอื่นใด นี่มันเรื่องบ้าอะไรกันผมตะโกนออกไปอย่างสิ้นหวัง เด็กชายที่มีใบหน้าเหมือนผมหัวเราะเสียงต่ำรอยยิ้มของมันกว้างขึ้นราวกับกำลังสนุกกับความทรมานของผมเองแม่ก้าวเข้ามาใกล้ยืนอยู่ข้างๆร่างนั้นดวงตาขาวของเธอยังคงจ้องลึกเข้ามาในหัวใจของผม ลูกทิ้งแม่ลงแม่น้ำลูกจำไม่ได้จริงๆหรือภาพอดีตทะลักเข้ามาในหัวราวกับเขื่อนแตกผมแทบยืนไม่ไหวหัวสมองหมุนคว้างท้องไส้ปั่นป่วน วันนั้นฝนตกหนักผมยืนอยู่ริมแม่น้ำแม่คุกเข่าตรงหน้าผมน้ำตาอาบแก้มเธอขอร้องให้ผมอย่าทำแบบนี้แต่มือของผมกลับผลักเธออย่างแรงร่างของเธอลอยออกไปกระแทกผิวน้ำอย่างแรงเสียงกรีดร้องของเธอสะท้อนอยู่ในหัวของผม ผมฆ่าแม่ แต่ทำไม ผมกัดฟันแน่นภาพในหัวกระพริบเป็นฉากๆจนกระทั่งบางอย่างแทรกเข้ามาในความทรงจำเด็กชายในเงาสะท้อนของน้ำ เขาไม่ใช่ผม ดวงตาของเด็กคนนั้นเด็กชายที่แม่ร้องไห้ขอชีวิตมันไม่ใช่ดวงตาของผมเลยมันเป็นดวงตาของอีกคนหนึ่ง ผมหอบหายใจความกลัวเปลี่ยนเป็นความสับสนแม่ยังคงมองผมด้วยแววตาที่คาดหวังราวกับต้องการให้ผมจดจำให้ได้ เด็กชายที่ยืนตรงหน้าหัวเราะเสียงเบาๆแล้วพูดชัดถ้อยชัดคำลูกไม่ได้ฆ่าแม่แม่ต่างหากที่ฆ่าลูก โลกทั้งใบหยุดนิ่งเสียงในหัวผมขาดห้วงลมหายใจแข็งค้าง อะไรนะ เด็กชายเอียงคอช้าๆเสียงกระดูกกลั่นกรอบแกรบก่อนที่ร่างของมันจะเปลี่ยนไปผิวหนังที่ซีดขาวเริ่มเปื่อยหลุดออกเผยให้เห็นกระดูกที่แตกร้าวและเนื้อเน่าภายในมันค่อยๆก้าวเข้ามาหาผมแต่ละก้าวอย่างช้าๆความทรงจำพุ่งเข้ามาอย่างรุนแรงราวกับฟ้าผ่า ผมไม่ได้ผลักแม่แม่ต่างหากที่ผลักผมลงไปในแม่น้ำคืนนั้น ผมอายุเพียงแค่10 ขวบผมร้องไห้ขอชีวิตแต่แม่มองมาด้วยดวงตาว่างเปล่าไม่แสดงความรู้สึกใดๆเธอกระซิบว่าเธอขอโทษก่อนจะผลักผมลงไปในแม่น้ำเย็นเยือก เธอเดินจากไปปล่อยให้ผมจมหายอยู่ในสายน้ำ ผมตายแล้ว นี่คือเหตุผลที่ผมกลับมานี่คือเหตุผลที่แม่หวาดกลัวผม เสียงหัวเราะของเด็กชายดังขึ้นก้องกังวานไปทั่วห้องร่างของมันค่อยๆจางหายไปเหลือเพียงเสียงกระซิบสุดท้าย ตอนนี้ลูกเข้าใจแล้วใช่ไหม ผมหอบหายใจอย่างหนักมองไปที่แม่ร่างของเธอสั่นเทาเธอถอยหลังไปหนึ่งก้าวดวงตาของเธอไม่ได้ขาวโพลนอีกต่อไปแต่มันเต็มไปด้วยความหวาดกลัวแทน เธอรู้แล้วว่าผมจำได้หมดทุกอย่างแล้ว ผมไม่ใช่ลูกชายของเธออีกต่อไปแล้วผมเป็นสิ่งที่เธอสร้างขึ้นจากความบาปเป็นเงาที่ตามหลอกหลอนเธอมาตลอด ผมก้าวเข้าไปหาเธอ แม่สะดุ้งถอยหลังไปอีกเธอร้องไห้น้ำตาไหลเป็นทางผมมองเธอนิ่งๆไม่มีความโกรธไม่มีความแค้นมีเพียงความจริงที่เปิดเผยออกมา แม่ทรุดตัวลงกับพื้นมือสั่นระริกเธอพึมพำเบาๆแม่ขอโทษแม่ไม่ได้อยากทำแบบนั้น ผมคุกเข่าลงตรงหน้าเธอยื่นมือออกไปแตะไหล่เธอเบาๆมันสายไปแล้วผมกระซิบ เสียงน้ำเริ่มดังขึ้นอีกครั้งแม้ว่าจะไม่มีแม่น้ำอยู่ตรงนี้แต่ผมรู้สึกถึงแรงดึงบางอย่างที่ปลายเท้าผมกำลังจะจากไปแล้วสู่ที่ที่ผมควรอยู่มาโดยตลอด แม่มองผมน้ำตาไหลอาบแก้มดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความสิ้นหวังเธอยกมือขึ้นราวกับจะคว้าอะไรบางอย่าง แต่ครั้งนี้ผมไม่ต้องการมือของเธออีกต่อไปแล้ว เงาของผมหายไปในความมืดเสียงของแม่กรีดร้องเป็นครั้งสุดท้ายก่อนที่ทุกอย่างจะเงียบลง เธอเหลือเพียงลำพังกับอดีตที่ไม่มีวันลบเลือน และจากนี้เธอจะจดจำมันไปจนแก่